ส่องพี่ Saiyfon Thongpaserd และก็ส่องแม่สุพยาดีนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือ
ตอนนี้เรามาฮอดสวรรค์แล้วเนาะทุกค
แม่วิไลพร
น
แม่ได้
เอาพี่น้องพันในเขามาอ่าเดี๋ยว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 
เน็ตมีอยู่บ่จ๊ะ
ยังพันมายังพันไหนมา
นี่แม่
พี่น้องเขามาหลายๆเลยสวัสดี
ทักทาย FC นะคะ
สวัสดี
โอ้ย
ยัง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 
ยานเวียนตาเด้
ย่านอีหยัง
อ่าพี่น้องสวัสดีค่ะ
ยาน
สวัสดีเขามาหลายๆเด้อพี่น้องเขามาเขามา
โอ้ย จาก AEC รองเท้าก็ก๊อป
เดี๋ยวเขา
แรงมาก
บ่ต้องบอกฮู้แล้วว่ากอบนี่ของแท้ต้องเป็นนี้เออ
วัด
สวัสดีสวัสดีค่ะคุณคุณชายขอบ
เอ อ
สวัสดีมาแล้ว สวัสดีทุกท่านเล
สวัสดีค่ะคุณไหนมาเนาะ
ย อืม
อ้าวขอมาบ่
เอาเฮามาให้หยังนี่
เอาพี่น้อง
เฮามาให้หยังนี่
สบายดีพ่อ
สวัสดีทุกท่านเข้ามาหลายๆพี่น้องเข้ามาหลายๆจะมีข่าวดีบอก
โดย
อืม
มีข่าวดีหยังล่ะ
มีข่าวดีข่าวดี
เพิ่นว่าเท่าไรพ่อ
ฮะ
อืม
เด้แม่เจ้าของดินแม่นี่พ่อเพิ่น
สบายดี
เพิ่นอยู่นี่เด้พ่อ้
โอ ย
อืม
โดย
เอา
คุณพ่อ
อันนั้นกระทางเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นเจ้าของเขาละหางตัวนี้
อ๋อ
แต่ให้เขาเจ้าทางตัวนี้ฮะ
มีเฮามาเบิ่งดินเนาะทุกคน
แล้วใบใบตาดินนี่มันสิออกอันอันเดียวบ่พ่อหรือว่าคนละฉบับ
พี่น้องเขาจะมีข่าวดีบอกเด้ อ
มันต้องเป็นสองตรงมันต้องโอนคืนเพราะมันเฮ็ด
โอนคืน
อยู่
สื่อเขาเนี่ยตัวน่ะ
อ๋อ โดยก็บ่เป็นหยังมื้อเรามาถอกเงินจั่งโอนคืนเนาะ
อืม
อัน
มันก็ออกพร้อมกันหมดแหล้ว
เอาของกัน
แม่น
โอ
เดี๋ยวสิ้พาแม่เลาย่างเบิ่งก่อน
พี่น้องเอาเอาตอนนี้อยู่
เออ
อัน
สวรรณเขตแม่สูอยู่สวรรณเขตกับน้องคำลา
เท่าใดก็พอ นี่ถามราคา
แสนหกเขาเจ้าว่านะ
แสนหกแม่ พอดีสี่พันห้าร้อยเหรียญเนาะแม่
อันนั้นออกเขาเขาเจ้า
แม่เอาเลย
สวัสดีพี่ดักแฟมิลี่เด้อขอมาได้หลายพี่น้อง สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าบ่เอาตัวนี้
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ฮะ พอแล้วให้เอาตัวนี้ล่วงยาวเลย
มาตัวนั้นเป็นหัวเลยตื่ม
เบิ่งทีเบิ่งทีกันเนาะเออ
ต้องเป็นหัวบ่
อีกหมื่นหนึ่งตัวนี้เจ้าก็ป้าให้เขาเขาก็อยากได้คือกัน
ให้เฮาเอาตัวใด
นี่ตัวเป็นหัวแล้ว
บ่เฮามักตัวนี้
มักตัวนี้บ่เออให้เขาเจ้าเอาตัวนั้น
มันมันมันเป็นของเฮาเลยดิ
เออ
พี่น้อง เอาคำลามาหยังน้องเมื่อนี้บอกเพื่อนแหน่พี่น้อง
เพราะว่าอันนี้มันเป็นดินของเงิน พอดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสบายดี พอดีแม่ให้ของขวัญชิ้นใหญ่เป็นชิ้นแรกแม่วิไลพรราชวงศ์ก็คือ
ปลาดินว่ะ
ซื้อดินให้
ซื้อดินให้ซื้อที่ให้อยู่สวรรณเขตพี่น้อง
ปลูกเพื่อนโดย
อยู่อัน
สิสร้างบ้านให้พร้อม
เอออยู่สะหวันนะเขตเลยอยู่ตัวเมืองเลยว่ะ
โดยพอ
เฮาอยู่แถวใดนี่
ในตัวเมืองสวรรณเขต
นี่จังแสนหกแม่นบ่
แม่
ออกมา
เออ
มือมือใดแหละเราอันอันนี้แล้วเราจึงถอกเงินให้เรา
หน่อยหนึงนะพี่น้องเด้อแม่วิไลพรเพิ่นสิซื้อที่
บ่เจ้าของน้ำข่อยก็ได้มีแต่เขาเจ้าเอา
อ๋อ อันนี้อันเขาเจ้ามาทางแล้วแม่นบ่
ซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านให้น้องคำหลาอยู่นี่เลยพี่น้องเบิ่งนี่นี่ที่งาม
ค่าดินคืน
เพิ่นถางปลาแล้ว
แม่น
แม่เราอยากได้ไวเห็นไหม
โอ้ยที่บรรยากาศดีมาก
ปัญหา
พี่น้องที่
ไปสิเป็น
บ้านสวนเพิ่นสร้างที่สร้างบ้านให้พร้อม
อืมประมาณนั้นสิเว้าให้เขาให้
โดยขอแม่หน่อยเด้อ
อืม
คืออันต้นนี้ค่ะพอว่าเขาเจ้าสิขายบ่เท่าใด
มาเบิ่งที่พี่น้อง คำหลาพาแม่สูมาเบิ่งที่
แม่นส่วนสมมุติว่าคือเจ้าเอานี่เจ้ากระจายตั้งแต่ประมาณ170,000เนาะเป็นสองตอนตัวเจ้าเปลี่ยนมาตัวนี้หั้นนะแล้วก็เจ้าก็ได้หัวเลย
เออ ได้หัวเลย แต่ว่าตัวนี้ก็ยังบ่ได้เนาะ
บ่มันยาวไปพุ่นเด้มันเป็นสองตอนซ้ำกับตัวนี้
บ่เราอยากได้ทางแบบนี้
เออ ทางแบบนี้เจ้าก็เอาตัวนี้
เออบ่มักทางยาวเอาแบบนี้แหละดีแหละเพราะปลูกเรือนข้างในก็หน้าเรือนเราก็ยังมีเนาะ
เออๆบ่เป็นหยัง เออๆ อืม
เข้าได้ทั้งสองทาง
แม่นๆๆอา
เลยอาทิตย์หน้าได้พอเด้อขอบใจหลายพอ
โอ้
เออ
โอ้ย
โอ้
เอาไม่ยังสิเอาตอนนี้อีกว่ะ
เจ้าของที่เพิ่นมาพี่น้องเจ้าของที่เพิ่นมา
บ้าวะนะ
ทางคุณ
เบิ่งให้
ได้ไหมทางยาวเลย
นี่คือเจ้าของที่
ก็คือยาวสี่สิบคูณสี่สิบเป็นบ่พอ
ซาวคูณสี่สิบ
สาวคูณสี่สิบแม่
อืม
ดินค่ะทั้งหมด
นี่สวัสดีเจ้าของที่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว
ก็ถือว่า
เขาบอก
มาเบิ่ง
งาม
เขาบอกว่า
น้องคำลาสิซื้อที่ตรงนี้ค่ะ
อัน อันนี้ใครไปตบมา
ไอ้ฝน
<laughs>
ไอ้ฝนตบพี่น้อง
อ่าสายฝนสายฝนกับมาดู
ไป
เขาเขาเขาว่าไปทำอะไรมาวะสันโดนตบครับทุกคน
ไปยัง โอ้ย หมอตบหมอตบหมอเห็ด
นี่พี่น้องสองแปลงบ่
ขอบขอบใจเด้
สอง
แตนตอด
อพอเด้อขอบใจหลายวันวันอันนั้นได้พอเฮา
ขอบคุณมาก ๆเลยเด้ อสิได้ทีเด้อพี่น้อง
และอันอันขานี่ได้พอ
ฮะ
ให้เฮาโอนให้บอกขาทาง
ไ
แม่นมีแต่สองแสนห้าหนึ่งอะนะ
สองแสนหาอันเฮาอยากให้เขาเจ้ามาเก็บให้แบบอันเรียบร้อยให้ได้บ่แบบว่า
ป
เก็บมากองกองกองจูดสิวะ
เก็บรวมรวมรวมกันแล้วจูดเลยนะ
อืม
ได้บ่
เออ
ก็ได้เจ้าก็เติมเงิน
เพราะว่าเจ้าหน่อยเฮาสิให้อันโดยบ่เป็นหยังเรื่องเงิน อันเฮาอยากให้เขาเจ้าสิเอาอัน ผู้ใดมีสร้างอันนี้บ่พอเฮาอยากให้ถอกเสาให้นะเฮาอยากเฮ็ดหัวเลย
เฮ็ดครัว
โอ้
แม่นอยากถอกเสาเฮ็ดกำแพงเลยถ้าถ้าไปซื้อเป็นเสาลักหัวนะมันสิบ่อันเนี้ยนะ
เด้เขาเจ้าเฮ็ดอยู่นี่มันเลย
อยากถอก เขาใจอยู่ลูกอยากถอกเลยเขาเจ้าว่าถอกมันสิดีกว่า
แม่นเด้เขาเฮ็ดอยู่นี่เนี่ยลมกับสร้างเองโลดมันจะสบาย
โดยหาให้เฮาแหน่เคยแบบโอเคโอเคแหน่บ่บ่ถิ่มเบียกอะนะ
เออ เออเอาสิเบิ่งบอก
โดย ขอบใจเด้อพอ
เออ
เออ
ขอบใจ
เอา
ขอบคุณหลาย ๆเด้อที่ไหนมาไปอยู่น้ำกันได้วันนี้
หลายๆนี่พี่น้อง
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องโอ้ดีใจน้ำน้องคำลาขอบคุณแม่วิไลพรเด้
นี่ อ่านี่ไปหาคุณ
อ เพิ่นซื้อที่ให้แล้วก็สร้างบ้านให้ให้น้ำเนาะดีใจหลายน้องคำลามาเบิ่งที่
คุณ ไปย่างเบิ่งก่อนคนว่ามันกว้างส่ำใดเฮาก็สบายแล้วเฮามีสตูดิโอเลยก็มี
สวยงามพี่น้องสวยงาม
ป้า
อันห้อง
รวยมาก
โอ้โห พี่น้องน่าอยู่ บรรยากาศดีเป็นบ้านสวน
นี่ยานางก็มีนี่
อยู่ในเมืองสวรรณเขตเลย
นี่ ยายานางก็มีนี่เห็นบ่ยานาง
โอ้พี่น้องเพิ่นเพิ่นมาถางปลาให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว
นี่
ดีแล้วจะอยู่ป่านี่นะ
โอ้มันน่าอยู่
เออ <laughs> ละ
นี่ อู้หลาย
ดีแล้วจะอยู่ป่านี่นะ
โอ้คนนี้
ฮะ
ดีแล้วจะอยู่ป่านี่นะจะ
นั่ง
นี่นี่นี่ต้องออกมาพี่มาพี่แล้วก็
ไม่ต้องออกไปใส่อยู่นี่ป่านี่ละ
ขอบคุณมากๆพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณสวัสดีทุกท่านเลย
เออ
ว้าชิ้นใหญ่มากแม่
ยินดีต้อนรับเด้อมาแสดงความยินดีกับน้อง
ป้าฮอดพูดเลยวะล่ะ
โดย
ฮอดพูดเลยวะ
โอ้เขาได้สองทาง
เออ
เนี่ย ของเขาถึงถึงนี่เลย
ทางนี้ก็เขาได้ทางคุณก็ได้เขาได้เห็นหัวสองทางเลย
โอ้ยพอแล้ว ใหญ่มากพี่น้องใหญ่มากเลยมึงต้นไม้
มันเป็นดินทงเงินเลยนี่เพราะว่า
ฮะ
สี่สิบคูณเช้าเลยนี่เป็นดินทงเงินนี่ของเฮาของเฮา
อืมพี่น้อง
ของเฮามีแต่เช้าเอง
โอ้ยมามา
โดย
ไก่จากอันไก่จากตัวเมืองจากโลนจากหลักนี่
เขาเขาได้สองห้าง
เอาคือมีจอมปลวกจอมปลวกวะเนี่ยคือมีคน
เออโพน
โอ้
เอออันให้เขาอันมานะแค่ก็ได้
ออกอะไรเนี่ยโคตรเขาออกอะไร
อ่ะ
แม่แม่นี่
เอาพี่น้อง
พอดีพอดีโจกแล้วก็ถมมันนี้เลยเนาะ
เอาออกได้สองข้าง
เออกวางเลย
โดยสี่สิบคูณชาวโอเคแม่มันเป็นดินทงเงินหูห่วงเขาถูก
นั่นน่ะ ราคาเท่าไหร่ก็
แสนแสนหกอันนี้
แสนหกบาท
เฉพาะเฉพาะตอนนี้แม่น
โอ้ก็มาขึ้นถึกมาขึ้นถึกเนาะ
เฉพาะตอนนี้ โอ้ยแม่ ตั้งแต่ขาลักหัวมาแต่ว่าตู้ตู้ตอนนั้นหาแสนเศร้าแต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้แล้ว ราคานี้บ่ได้แล้ว
โอ้ที่กว้างพี่น้อง
ป่ะ โอ้เจ้าซื้อแต่ตอนนั้นพุ่นหวะแสนหกฮะ
บ่เดี๋ยวแสนหกนี่อีแม่สิจ่าย
ป้า
อาทิตย์หน้า
สองสองนี่มาจากคุณมานี่
กว้างได้ล่ะ
แต่ว่าหมดสองต้นนี่ฮะรวมทั้งหมดน่ะหลายเติบ
อืม
แม่นแต่ว่าเราให้ข่อยหาเปลี่ยนเอาตอนนั้นเห็นบ่นี่นี่ตอนข้างในนี่
โอ้ เขาได้สองทางเด้อพี่น้องซื้อที่เข้าได้มีถนนเขาสองทาง
เราว่าเปลี่ยนก็ก็ได้หัวแล้วเรียบร้อยนี่เขาจะจะขายแสนเจ็ดนี่สองตอนนี่
ที่สวยมาก
แสนเจ็ดสอง
หรือว่าเอาตัวนี้บ่แม่
เลยบรรยากาศดี
ตอน
เปลี่ยนกับเขาเจ้าบ่
ก็จะสิเปลี่ยนซะบ่
อ่าซ้ำกันซ้ำกัน
โอ้ยเพิ่นสิสร้างบ้านให้ขอบคุณแม่วิไลพรมาก
มีหัวเรียบร้อยตัวนี้ฮะ
ๆ เลย สวัสดีทุกท่านเด้อแม่สูบ้านอานให้
จัก อยู่ตัวนี้ก็ได้เฮาบ่ได้ซีเรียสหยังหลายแม่แต่ตัวนี้ก็สิแบบ เออติดเฮือนคนไอ้พลมักตัวใด
จักแล้วบ่ฮู้แหละ
ยื่น
เราว่าเปลี่ยนก็ได้เราว่าเปลี่ยนเอาตัวมีหัวก็ได้เอาตัวนี้ให้เขาเจ้าเฮาก็แค่จ่ายเงินแม่น
เอามีหัว โอ้แต่มีหัวติดถนน
เอากกมากยังนี่บ่กกมากยังนี่
มันมีกกใหม่ใหญ่พร้อมค่ะสองอัน
เออต้นกไม่ดูได้นี่
มาก ๆ เลยพี่น้อง
นี่ ต้นไม่ดูได้นี่
ต้นนี้มันเข้าได้สองทางเด้
ราคาแพงแล้วได้ไหมสุ
เออแม่
นี่นี่ต้นไม่ดูบ่
เนาะ ต้นไม้ดู
มีใบดูนะบ่
ไม่ดู แมน
เอ้ามีกกไม่ดูนำเขารวยแล้วบ่ดิ
รวยเลยได้หั่น เออรวยแล้ว
โอ้ย
ไม้ดูนะไม้
คือว่ารวย
ต้นต้น
ราคาแพง
เลย
ดูนบอไอ้ไฟฝนมันเป็นบอ
แล้วน่ะ
เอ้ามีใบดูนำ
โอ้ยเป็นตาสร้างทางอย่างนั่นเลยเนาะ
อืมกกดูบ่นี่ฮะ
จะคือกบยางนี่สุ
กกดูนะแม่นะ
เออ น่าจะแม่นต้นดูที่บ่
แม่นอยู่เสะเบิง
แม่นบ่วะ
เออ
คล้ายๆมันคล้ายๆนะบ่บ่มั่นใจว่ามันแม่นหรือบ่
ซื้อแล้วรวยเลย มีต้นไม้พร้อม
เออซื้อแล้วรวยเลยหากมันก็นั้นได้หั่นหากมันก็เป็นราคา
แต่อันนี้เขาได้สองทาง
เอ้าว่าอีหลีนะ
อากาศเท
ไว้คือว่าดีแท้
เออ
โอ้ย สวัสดีกับสามร้อยคนพี่น้อง
เมื่อถึงเวลามันก็มา
แม่นบ่วะต้นดูนี่นะทุกคน
พี่น้องดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำน้องคำลา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่กำลังใจนะคะ มันก็บ่สบายเนี่ยก็ไข้แน่แต่ว่าอันยังเหลือแต่เสมหะ
ไม่อยากเสมหะ
เอ้า
ขี้ไอ
ไอ
ฮะ
ไอ
ยังยังมีนิดหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็ก็โอเคแล้วล่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นเยอะ
นี่ หนูก็ขอบคุณแม่วิไลพรราชวงศ์ได้ของขวัญชิ้นแรกนะคะชิ้นใหญ่แห้งชิ้นแรก ยังมีอีกชิ้นสองอีก
โอ้ยแม่สิสร้างบ้านให้
โอ้ยตายพี่น้อง
โอ้ยตายแดดฮ้อนดิ
โอ
ดี้ใจ
ยขอบคุณหลาย ๆเด้
บ่เข้าผมก่อน
ไปหลบหลบคน
เขาผมเขาผมอืม
กวางไงพี่น้องพี่น้องทางฝั่งซ้ายทางฝั่งขวามากกะสิได้มาเยี่ยมมายามกันอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง
เขาเขาได้สองทางเลยพี่น้องที่ที่สวยงามบ่ต้องถมแล้ว
เอาเนี่ยมา ค่ะ อยู่ในตัวเมืองสะหวันนะเขต
มาสร้างบ้านได้เลย
ก็อีแม่ว่าให้ลงหัวแล้วแล้วก็สิปลูกอัน อันมะม่วง ปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกกอไผ่
โอ้ สุดยอดเลยคุณแม่วิริพรมาเร็ว
นะคะ
อันนี้ก็คือแม่วิไลพรอันเพิ่นซื้อให้เป็นของขวัญเนาะทุกคนแล้วก็บ้านเพิ่นมาลาวอหย่างเพิ่นก็สิมา
ๆไปมาพัก
พักอยู่นี่เนาะ
โดยอีแม่เอาไว้แบบยามเรามาแบบยามเราแก่เฒ่าเราก็สิมาอยู่นี่นำ
อืม
แม่นโอ้อ้พี่น้องขอบคุณหลาย
แม่น ก็มาพักน้ำลาสินะ
ๆขอมาหลาย ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย
คันเลาคันเลามาอยู่หนูก็ดีใจหนูก็บ่บ่มีผู้ใด แต่ก็พ่อแม่ก็อาจสิมาอยู่ แต่ว่าแม่เลาบ่มักแม่หนูเป็นคนบ่มักอยู่ในเมือง
เออ
แต่ก็เลาก็บ่มักย้ายบ้านอีกเลามักอยู่แต่บ้านสะคึน
ให้เรามาเยี่ยม ให้เพิ่นมาเยี่ยม
ชวนไปทางใดก็บ่อยากไป <laughs> เลามักอยู่แต่บ้านสะคึนฮะจั่งซี้นะ
เจ้าบ่สิเฮ็ดหัวน่ะ
โดยสบายดีอ้าย
โอ
ค่ะ
้
เฮ็ดหัวไปไหนเฮ็ดหัวไปอันนี้บ่
แม่นแต่ว่าถอกเอาเฮ็ดกำแพงเลยเฮ็ดกำแพงสูงๆหั้นนะ
โอ้เฮ็ดกำแพง
แม่นเอาขึ้นสูงๆเลย
ฟังนี่ก็สวยมันเข้าได้สองทางคำลาผืนนี่
แม่นเราสิเฮ็ดสองทางเข้า
เอาตัวนี้แล้วเนาะเรื่องไหน
อ้ายอันราคาเท่าใดจะเฮ็ดรั้วนี่เราอยากเฮ็ดให้ถอกถอกเอาเลยก่อกำแพงขึ้นสูงๆหั้นนะ
เจ้าอันเจ้าเบิ่งเบิ่งตามแบบหัวเจ้าก่อนเจ้าสิเอาแบบใดแห้งตันบ่หรือว่าทุบเป็นป้อง
ให้โปร่งๆให้มันเห็นบรรยากาศ
กำแพงตันข้างหลัง แต่ว่าไอ้ด้านด้านสมมุติข้างนี้หั้นนะเฮ็ดเป็นปล่องๆหน่อย แบบหนูมีแบบมันอยู่จ้ะ
เออ เออข้างเบื้องนั้นคือกันบ่
เบื้องนั้นคือกันแต่ข้างๆนี่เอาเป็นกำแพงสูงเลย
เออตัวนี้ก็แพงสูงข้างข้างนี้คือกันบ่
จ้ะแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดรั้วแล้วก็บ่เป็นหยังติเนาะ
อืม ช่างกำแพงพี่น้อง ช่างให้กำแพงขึ้นมาดีนะคะ
เราก็ตั้งเข้ามาข้างในก็ได้บ่เป็นหยัง
เพราะว่ามันแม่นเป็นหยังเพราะว่ามันการให้ลมกับเพิ่นก็ได้บ่ยากดอกตัวนี้นะ
เออ เพราะว่าเราหยับเข้ามาก็ได้บ่เป็นหยังตายไปก็เอาหยังไปบ่ได้ดอก <laughs> มาให้เขาเจ้าคันนี้ก็ได้
อืม
ได้ได้ได้
เออ ตาย เราอยากได้กำแพงสูงนะแล้วราคาเท่าใดอ้าย
อืมก็เอาแมตรหนึ่งพันห้า
เมตรพันห้า
แม่นไล่แมตรยาวเลย
เมตรยาวเลย
จะโบกเบิดสองหน้าบ่
โดยแม่นแล้ว
อืมเอาเอาแมตรพันห้า
เมตรพันห้า
นี่ราคาราคาในปัจจุบันเลยเหรอคะ
เราต้องซื้อหินซื้อทรายอิหยังเองแม่นบ่
แม่น แม่น
โอเค
อ๋อ คิดค่าแรง
เรารับแต่ค่าแรงแม่น
อ๋อเพิ่นคิดแต่ค่าแรงเด้อพี่น้องเด้อ
เราต้องไปสั่งเหล็กเหล็กหยังแหน่เจ้าต้องใช้เจ้าจดให้เราหั้นนะ
เล็กเล็กสิบใช้เล็กสิบ
แม่นอันบัดแล้วก็ได้ เดี๋ยวเราสิเอาเบอร์เราให้ให้เจ้าก็ได้แล้วอันเจ้าจดเป็นรายการว่ามันมีหยังแหน่หั้นนะเพราะเราก็บ่รู้บ่เคยเฮ็ด
สวัสดีทุกท่านเลย
เออ
เขียนรายละเอียดว่าเออต้องการเหล็กหยังแหน่ต้องการหยังแหน่
บ่ยากมีแต่ ใช้แต่เล็กสิบแล้วกับลวดเล็กตะปูแล้วก็ไม้แบบ
โดย เพราะว่าอันที่อันไปซื้อเครื่องให้แล้วให้เครื่องเขาเจ้ามาส่งหั้นนะ
เออแล้วก็หินทรายหินทรายค่อยสั่ง
อืม
เขาบอกว่า
เอง
เขาบอกว่าอันใจเย็นๆได้สายจอบอย่าฟ้าซักว่าซั่น
เออโดย
ใจเย็นๆพักสายเจ้า
อ้ายก็ไลฟ์บ่
เออ
ฮะ
อ้ายไลฟ์สดบ่
เขาบ่ได้ไลฟ์ค่อยคลิป
เออ
อือฮึก็
ดีแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆน้องคำลาได้ของขวัญจาก
มีแต่อัน
แม่วิไลพร
อืม
ขอบคุณแม่วิไลพรหลาย ๆ เด้อ
มีแต่ให้อ้ายอั่นจดให้รายละเอียดให้แล้วก็
นี่ก็คือเจ้าของที่เพิ่นเนาะทุกคน
ว่าสิให้เลามาเฮ็ดรั้วให้เราเราไปเฮ็ดเพิ่นน่ะก่อนเนาะพ่อเนาะแต่ว่าตัวนี้เรายังบ่ทันขอเงินเพิ่นเราเลยว่ายังบ่อันนี้ปานใด
แม่น
เอ อเราต้องเก็บไปเทื่อละน้อย
อืมเฮ็ดของเจ้าของเฮาก่อนเนาะ
อืมแสนแสนหกเอาพอเอาแม่สี่พันห้า
เอาลงกันรถจะเข้าเมือก่อน
แสนหกแม่แสนห้าได้นี่พังจากลาวนี่แม่นบ่พ่อ
ต่อเพิ่นต่อเพิ่นพี่น้องเอ้า
บ่แม่นข้อยขายอันนี้
เราขายให้คนอื่นแล้วเรานี่แหละเป็นเจ้าของเราขายให้เขาเจ้าแล้วแต่เราถามให้นะ
แม่น แม่น
มันท้องท้องมือแหละกินนี่เนาะพ่อ
แม่น
เออ
ก็ได้พร้อมกันกับตอนนั้นเบิด
ได้พร้อมกันกับตอนนั้นเลยจ้ะ
เพราะว่าซอยเฮ็ดพร้อมพร้อมกันเด้
ออกออกโฉนดแล้วแม่นบ่ค่ะ
พร้อมกัน
เออแล้วมีแต่แยกให้ซื่อมันโฉนดมันเป็นชื่อข้อยหมด
อ๋อ
มีแต่แยกให้คืนแยก
แยกให้
แม่น
อ๋อ
แยก
เราขายดินจนเรารวยเงินแต่เราไปเก็บทางใดบ่
โอ้ อืม สวัสดีห้าร้อยคนเด้อขอบคุณหลาย
ยังยังเหลือจักตอนยังเหลือจักตอน
โอ้ยหลาย
ยังเหลือหลาย
อือสิเกือบร้อยพู้นแหละ
เรา ขายได้เท่าใดเดี๋ยวนี้
ขายก็แสนหกแสน
ป้าขึ้นเนาะ
แม่นเพราะว่า
ๆโอ้ราคาขึ้นแล้วแม่นบ่พ่อ
ตะกี้มีแต่แสนซาว
แม่นราคาบ่คือเก่า
แต่ก่อนน้องซื้อโอ้ถ้าซื้อเดี๋ยวนี้ก็แพงขึ้น
อืม
อืม
เฮาก็ผ่อนนำเลาเพื่อสิหมดอีหลากอีเรือจนอยากตาย
โอ้เก่งมากเลย โอ
เดือนหนึ่ง้สี่พันบาท
สมัยก่อนเนาะ
แสนชาว โอ้ยเมื่อย
น้องคำหลาซื้อไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สู้ชีวิตมากเลยเดือนใดบ่พอพ่อท่าก็เด้อเราก็บ่ยากได้เราก็ได้เราก็ดีดี
ซื้อไว้จักปีแล้วน้องคำหลานี่
สองปีได้บ่พอ
แม่นประมาณนั้น
สองปีแล้วน้องคำหลาซื้อไว้สองปีเด้อพี่น้องเด้
อีแม่ก็มาซื้อเพิ่มอีกต้อนหนึ่งยาวเลยรัว
อ สิมาซื้อเพิ่มอีกตอนหนึ่งของแม่วิไลพรแต่ว่าอีกแปลงหนึ่งน้องคำหลาซื้อไว้สองปีแล้วค่ะ
ถามพ่อว่าผ่อนแท้บ่พ่อเอาผ่อนดินเจ้าแม่นบ่
เรียบ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะมาผ่อนดิน
ราคาย่อมเยาเนาะพ่อเนาะ
ผ่อนมาสองปีแล้ว
ยังเหลือจักตอนนี้พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาซื้อจองได้เด้อพี่น้องถ้าใครสนใจบอกโปรโมทไหม
โปรโมตให้เลยโลดก็ได้
โปรโมทให้เลยนะเพื่อสนใจ
นี่ ยังหลายตอนนะพ่อยังอีกตอนใดอีกพ่อยังบ่ทันบ่ทันเบิดยังหลาย
ยัง ยังยังยังหลาย อืม
ราคาแสนหกหมื่นบาทพี่น้อง
แสน
อืม
อยู่ในตัวเมืองไกลสะหวันนะเขตอีกไปมาสะดวก
หกเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณจักไรค่ะแสนหกนี่
ชาวคุณชาวเขาเจ้าเอิ้นแนวใดข้อยก็บ่รู้
ซาวคุณซาวพี่น้อง
ซาวคูณซาว
สาวคุณสาวก็ประมาณจะสองร้อยว่าเนาะ
อ่าฮะ
ดาวเท่าใดพอดาวเท่าใดคันสมมุติสิผ่อนแบบเฮางบน้อยเฮาบ่มีงบจังซี่นะเฮาบ่มีเงินหลายเฮามีแต่เงินเดือนเล็กๆน้อยๆนี่นะดาว
เออดาวจังไหนพ่อ
ดาว
เท่าใด
ปีหนึ่งก็หนึ่งปีเนาะ
หนึ่งปีโดยของลูกก็หนึ่งปี
อ๋อ ภายให้ภายในหนึ่งปี
แม่น
อ๋อ
อ๋อไผมาใดพี่น้องเด้อ
เท่าใดพอดาวเท่าใด
เริ่มต้นเท่าไหร่เริ่มต้น
ภายในหนึ่งปี
เริ่มต้นเท่าใดพอ
บ้างดาวนะ
ลงวางเงินเท่าไหร่คันแรกต้นเริ่มต้น
ห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็น
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
พี่น้องแปดหมื่น
แปดหมื่นอ่า
ประมาณนั้นดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หาอารมณ์กันเด้อกับสร้างเด้อข้อยเข้ามาก่อน
อ่า
เลยขอบใจ
โอ้ขอบคุณมาก
โอเคขอบใจละลายๆ
ๆ เลยคุณพ่อเอา
อะ
เผื่อมีเงินจะได้มาซื้อ
โอเคเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปใส่ต่อ
พออันนี้เราจะมาจูดให้บ่
เออมีผู้ผู้ทางน่ะสิมาจูด
ให้ทุกคนติดตามลองเบิ่งเนาะทุกคนว่าเราจะไปใส่โอเค
เราส่งบัญชีมาให้เราก็ได้เดี๋ยวเราสิโอนให้
บ๊ายบาย